ราคาทองคำในปี 2568 มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ตั้งแต่ต้นปีมีการปรับราคาทองขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลานี้ราคาทองคำได้พุ่งทะลุ 19,000 บาทแล้ว นี่เป็นการปรับราคาที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา 2567 ที่ราคาทองเพิ่มขึ้นเพียง 8,900 บาทเท่านั้น แต่ทำไมราคาทองขึ้นลง การตรวจสอบของฐานเศรษฐกิจผ่านเว็บไซต์ทองคำราคาคอมช่วยเผยให้เห็นว่าในช่วง 1 มกราคมถึง 1 พฤศจิกายน 2568 ราคาทองคำได้ปรับขึ้นมาแล้ว 19,000 บาท รายละเอียดราคาทองคำล่าสุด ราคารับซื้อทองแท่ง 61,300 บาท ราคาขายทองแท่ง 61,400 บาท ราคารับซื้อทองรูปพรรณ 6079.08 บาท ราคาขายทองรูปพรรณ 62,200 บาท และนี่คือสถิติที่น่าสนใจ ราคาทองคำปรับขึ้นลงในแต่ละเดือนมีการเปลี่ยนแปลงไปมาแบบไหน มกราคม เพิ่มขึ้น 2,050 บาท กุมภาพันธ์ เพิ่มขึ้น 1,850 บาท มีนาคม เพิ่มขึ้น 3,750 บาท เมษายน เพิ่มขึ้น 1,950 บาท พฤษภาคม ลดลง 750 บาท มิถุนายน ลดลง 550 บาท กรกฎาคม เพิ่มขึ้น 550 บาท สิงหาคม เพิ่มขึ้น 1,450 บาท กันยายน เพิ่มขึ้น 5,800 บาท แต่ทำไมราคาทองขึ้นลง อาจมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำ เช่นสภาวะเศรษฐกิจโลกความไม่มั่นคงทางการเมืองหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลซึ่งสามารถส่งผลต่อความต้องการในตลาดทองคำได้ คุณคิดว่าปัจจัยใดมีผลต่อราคาทองคำมากที่สุด และเมื่อไรราคาทองคำจึงจะเข้าสู่ช่วงที่มีการปรับตัวอย่างมาก อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น